ตัดแว่นทั้งทีต้องได้ของดีทั้งหมด 3 อย่างนี้ <laughs> นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือได้กรอบแว่นตาที่ดีนั่นเอง กรอบแว่นตาที่ดีก็คือเวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพที่ดีใส่แล้วใส่เหมาะสมกับรูปหน้า ใส่แล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะครับทำให้เราเพิ่มความมั่นใจทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการสวมแว่นนะครับก็คือไม่เจ็บหูไม่อะไรต่างๆ นั่นก็คือพูดถึงคุณภาพนะครับของกรอบแว่นต่างๆ ที่เราจะได้รับนะครับในบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้นะครับพันกว่าบาทก็ได้ทั้งกรอบทั้งเลนส์ดีๆแล้ว อย่างที่2นะครับก็คือจะต้องได้เลนส์ดีนะครับหมายความว่าเลนส์นั้นนะครับไม่ใช่ซื้อเลนส์ทั่วไปถามว่าแว่นที่เราซื้อทั่วไปตามตลาดทั่วไปมาใส่ได้ไหมจริงๆก็ใส่ได้แหละครับแต่ว่าใส่นานก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพตาเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมีการตรวจวัดสายตา มีเลนส์ที่ได้มีความโค้งที่มาตรฐาน มีความคมชัดที่ดีนะครับบอกว่าตัดแสง UV ก็ต้องตัดแสง UV ได้ 400 นาโนเมตรจริงๆนะครับเป็นเลนส์ blue cut ก็ต้องเป็นเลนส์ blue cut จริงๆนั่นคือสิ่งที่เราควรจะได้รับใช่ไหมครับหมายความว่าเลนส์จะต้องเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพที่ดี ราคาแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้นะครับอย่างที่3นะครับก็คือจะต้องมีการแนะนำที่ดีแบบผู้เชี่ยวชาญ แบบคนที่มีประสบการณ์จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการตรวจวัดสายตา แต่เป็นเรื่องของการแนะนำการเลือกแว่น การเลือกเลนส์การดีไซน์กรอบ การดีไซน์เลนส์ให้เหมาะสมกับ รูปหน้าแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่มีปัญหาสายตานั้นๆ จริงๆนะครับแม้กระทั่งคนปกตินะครับที่ไม่มีปัญหาสายตาเลยนะครับเราก็สามารถแนะนำแว่นที่ ใส่เพื่อถนอมสายตาใส่เพื่อเสริมบุคลิกใส่เพื่อเพิ่มความมั่นใจ ใส่เพื่อโดดเด่น ใส่เพื่อให้เหมาะสมกับหน้าที่การงานล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จริงๆ ที่ให้การแนะนำให้กับเราได้จริงๆนะครับก็การดูแลสายตาที่ดีจะต้องเป็นอย่างไร